คอลลาเจนคนละหนึ่งกล่องจ้า
อ่าหอมแก้มลุงกันเร็วเร็วเร็ว
หอมแก้มลุงเร็ว FC จะซื้อคอลลาเจน FC จะซื้อคอลลาเจนให้ลุงหนึ่งกล่องเร็วๆหอมแก้ม
หอมหอม
เออหอมแล้ว
ตามไปตามไปเออ
ตามมาตามมาตามมา
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิวกกอกนะครับ ตรวจสอบกล่องพัสดุปริศนานะครับ มี FC ส่งมาเป็นของขวัญวันเกิดให้คุณลุงนะครับ มันดังติ๊กติ๊กวะล่ะ
เฮ้ย
ตรวจสอบมึงด้วย
สิบ่ดังติ๊กติ๊กบ่
เฮ้ยคือฝ่าวให้เพิ่นนั่นล่ะ
เอาเองได้อดังติ๊กติ๊กก็สั่นว่ะพี่ติ๊กกี้ไว้ของเจ้า
มาแล้วเซอร์ไพรส์อีกแล้ว
เออ
เสื้อไผ่เสื้อไผ่
รู้เลย รู้เลย
เฮ้ย อะไรพี่เอ็มเดา
รู้เลย
อย่างนี้รู้เลย
น่าจะรองเท้า
ของเจ้าพร้อมมั้งครับวะ
มาทรงนี้น่าจะรองเท้า
อ่าวันนี้ วันนี้ทั้งวันใส่ไม่ซ้ำคู่เลย
อืม
พอดีรองเท้าใส่ทำงานเมื่อก่อนนัตตี้นัตตี้เขาจะดูตลอดไง
เมื่อเช้าจอแดนเมื่อเช้า
ครับผม
ถ้าคู่คู่ที่ใส่ทำงานประจำมันจะขาดเขาจะสั่งมา
แกะเลยนะครับผม
เขาอยู่เขาเป็นเจ้าของโรงงานมั้งเนาะ
จักแล้ว <laughs> จากเจ้าของโรงงานจักอีหยังแล้ว
นัตตี้เขาอาจจะอยู่ใกล้โรงงานไงเขาได้ อาจจะได้ อุ้ย เสียใจด้วยคู่เดียว
ผู้เดียวผู้เดียวไป
ไอจิตในรอบหลัง
อู้ก็ซื้อของยี่ห้อไอ้แท้
อืมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หืมฟิลล่านะชิเด้อ
อ๋อ
ฟิลล่าอ๋อมันมันเป็นรองเท้าใส่งานว้ายบ่แม่นใส่เฮ็ดงานนะชิเด้อ
มาอู้สวยขนาด
รองเท้าออกงาน
บ่อู้
ขาวเขียว โอ้โห สวยมาก
รองเท้าออกงาน
อู้คอยใส่บ่ได้ที่ชิเด้อเบอร์นี่
เบอร์เก้าหันลา
สงสัยเจ้าสิใส่ได้แล้วคอยใส่บ่ได้นี่
ใช้ได้คือเก่า
อืม
โอ้โห สวยมาก
ฟิลล่าสวยอยู่แล้วครับ
ซองแล้ว
สองราคา
สองแล้ว
ฟิล่าก็คู่หนึ่งก็อยู่ที่ประมาณเกือบสองพันมั้ง
สองอัพเนี่ยครับ
อืม
สองพัน
สวยมากนะครับผม
ราคาเขาไม่ระบุจ้ะ
มันคือบท โฟกัสเฮ้ย
สองอัพน่าจะสองอัพ สวยสวย
อนุชิตปากแปรเอ้าของเจ้าด้วยเนี่ย
ของเจ้า
อ่ะนี่คือว่าของเจ้าสินี่เนี่ยอนุชิตนี่
อ่านเมนพีข้างบน
คนทรงคนทรง
สิได้ล่ำอยู่ว่าคือขึมมาแห้งขนาด
เนี่ย ผู้รับนี่
ชื่อผู้รับ ชื่อผู้รับ
ชื่อผู้ส่งอนุชิตบัตรมา เอ้า
ฮัลโหล ฮัลโหล
เจ้าไปร้อยมาส่งยามใด
ไหลอยู่ เครื่องนี้ได้อยู่
ล่ำก่อนบอก
โอเค โอเค
ครับ ไม่เอาเขาไม่เอา
นี่จ้า
เออยายกำลังไลฟ์อยู่
นี่ราคา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแอบส่องแล้วครับ
อืม
ก็เนี่ยกำลังไลฟ์ก็ไลฟ์อยู่ไงก็
มันเป็นตัวรถมีตัวรถ อืม
เครื่องนี้ไลฟ์อยู่
ปกติจะคู่อยู่พันกว่าบาทนี่แหละ
น่าจะเซลล์เนาะน่าจะเป็นเซลล์
สองพัน เพราะว่ารองเท้า เดี๋ยวนี้รองเท้าแต่ละแบรนด์เขาจะแข่งกันเยอะ
เขาเจ้าบอกว่าขอเบสเซตขึ้นมาสั่นนะ
อืม เพราะมันมีราคาอยู่ในนี้
เอาไว้กำกับภาษี
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะตี้นะ ขอให้ สุขภาพแข็งแรงแล้วก็หุ่นดีขึ้นนะจ๊ะชิดต่อต่อไป Family บ้านนาจะไม่เรียก
บ้านเลขที่แมวค่ะไม่กำหนด
โอเคนะครับ นี่ก็เป็น
คู่ก่อนจะเป็นผ้าแบบขาวนะสีขาวหมดเลย
ของฝาก ของขวัญวันเกิดนะครับ
หนังจะน้อย
ฟิล่าเหมือนกัน
จาก FC
สีขาวฟิล่าที่ลุงใส่
ให้ใจเอ็มมีแต่ความสุขค่ะ
มันมีของกล่องหนึ่งที่กาแฟดำส่งมาให้เนี่ย
เธอไม่หอมลุงไปหาป้าก่อนนะโอ้ยเจ้ากระพดพวกบักบกบักแตงไปรถไปไปหาเราไปก่อนจี
ไม่ได้เปิดดู
เอา
ลงไรแล้ว
ไอชิดคือบอกอวยพรให้เล่าเนี่ยเอาเอาจากใจจากใจ
จากใจนะ
แมน
โอ้ยพรแล้วโอ้ยพรแล้ว
คอยสุขีมันเสมอมันเครือแก ถ้ามันบ่แกก็เอารถลากเอา เออ คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดอยากได้
เปลี่ยนชุดเหรอ
ครับ
มีเงินก็ซื้อเอา
ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม
ไปสุขภาพแข็งแรงครับผม
ครับผมครับ
เฮงๆรวยๆ
จักหยังไปเชื่อ
ครับ
แล้วก็
เมื่อกี้นี่
ขอบคุณแอด
หน้าที่การงาน
แอดบาบ้านนา
ย่างไปอยู่เมื่อ
เจริญ
นะครับขอบคุณ
กี้มันบ่
อ่าหน้าที่การงานก็เจริญรุ่งเรืองเด้อใจเอ็มเด้อ
ไปรับมองเดียวกันละ
สาธุครับสาธุขอบคุณบาวบ้านนาครับผม
ครับผม ขอให้ได้ข้าวดีในเร็ววัน
ครับผม
เออโอเคครับผมครับผม
สาธุครับผม
เอ้าเพิ่งรักษา
ถ่ายแนวตั้งป่ะ
เพิ่งรักษาไหมเหรอ
อ่านั่งข้างๆแล้วนี่นั่งข้างแล้ว
ครับ
แนวตั้งแน่นอนไอ้
เอ้านึกว่า
ผมยัง
นึกว่าจ่าอายุสี่สิบกว่าแล้ว
ยังโอ้โหหนาเทาแล้ว
อ่าอ่ะปีใหม่
ปีนี้เท่าไหร่ปีนี้จะขวบ
สามสี่
สามสี่โอ้ปีนี้สามสี่
ยังอ้อๆอยู่เลยครับ
เอ้าเจ้าเท่าไหร่ชิด
อย่าถาม
สี่สิบ
น้องจะบอกกี่ปีหรอก
ผมสามสี่
อ๋อ
ครับปุ๊สามปุ๊สามห้ามั้งไล่ๆกันนี่แหละ
เออ อืม อ่ะกับปีใหม่ ปี
เอาเอามันคือเหมือนแต่ว่า
ครบรอบ ครบรอบวันเกิดปีนี้ก็ขอให้จ่าเอ็มนะครับ
มันเหมือน
มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
ครับผม
คิดหวังสิ่งใดก็สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ
ครับ
นะขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะสิ่งที่สำคัญที่สุดเนาะณตอนนี้ก็ ตอนนี้เป็นอะไรแล้วนะ
จ่าอยู่ครับ
เป็นจ่าแล้วอยากได้อะไรลำดับต่อไป
จ่าอยู่ ถ้าได้ในร้อยก็ดีดีครับ
อ่า ก็ขอให้ได้ในร้อยเร็วๆนะครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณคุณลุงครับ
สาธุ ครับในแล้วก็ทำอะไรบ้าง
ในร้อยก็จะอัปเกรดขึ้นเป็นสมมุติเราเป็นคนผู้ปฏิบัติงานก็จะเป็นคนคุมงานสั่งการ
อันดับแรก ครับ อืม เป็นหัวหน้า
ครับหัวหน้า
อยากเป็นไหมหัวหน้า
การอยู่
เหนื่อยนะ
ครับ ก็เดี๋ยวขออวยพรให้ลุงด้วยนะครับผมวันนี้
ครับ อ่า
วันเกิดลุงก็ขอให้ทุกๆอย่างนะครับ ผ่านพ้นไปด้วยดี
สาธุ
ทุกๆคดีนะครับที่เข้ามา
สาธุ
ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดี จบแบบ happy ending ครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
สาธุครับ ครับจ่าครับขอบคุณครับ
48 ปี
ครับ
ครับผมครับ
เอาเจ้าสี่สิบแปดแล้วบ่
สี่แปดสี่แปด
ไม่ เราเป็นน้องเจ้าบ่กี่ปีเนาะ
หาทวงกันแล้วได้ปะดิ
ขอบคุณครับ
เตือนกัน
โอเคครับ
หกกองสร้างมาสั่นว่ะโอ้คุณสุรันลินมาสั่นว่ะเจ้ามารับออเดอร์ป้านี่คนลบก่อนเบอร์แอดมินกับมามาสั่นว่ะ
อ่า
เจ้ามาถ่ายเออแอดบอกแอดมินมารับออเดอร์ดิใครโทรมาตอนนี้ได้ Happy Birthday ลุงพลด้วยมะใครโทรมาตอนนี้ได้ Happy Birthday ลุงพลบอกเอาโทรศัพท์มาให้หมดเลยเบอร์แอดมินน่ะสิได้คุยกับลุงพลคนละสองกองสามกองมา
ไม่เขาใส่เขาใส่หัวเบอร์เบอร์แอดมินมีมีเขาใส่หัวแล้ว
เบอร์แอดมินมีเปล่าลูก
แอดมิน
ไม่นั่นใส่หัวแล้ว
สามกอง ใครโทรมาตอนนี้ได้ Happy Birthday ลุงพลใส่ละแอดมินไปใส่เบิร์ดปะ
อันนี้แอดมินอยู่นี่
โอ้แอดมินหน่อยบ่
อืม
เอาเร็ว คนละกองสองกองก็ได้
ไม่มี
Happy Birthday พ่อใหญ่พ้นมาคอยที่ขายของแล้ว เจ้ามาจดออเดอร์ป้าหอมแก้มลูกสั่งดีมาสั่นวะบอ
ป้าป้าคือนี่ป้าลงแห้งเลยป้าลงมือนี่ทางนั้นนะครับผม
ใส่ละแอดมินไปใส่เบิร์ดละแอดมินเจ้าโบอยู่คนที่ขายจังได
ก็ลงแถวบุละ โอ้ยเราว่ะป้าลง
พี่ออเดอร์พี่ออเดอร์
อื
โอ้เออมาขึ้นไฟดับพอ
ม
มาแล้วมาแล้วแอดมินมาแล้วโอ้
โอ้แอดมินมาแล้วแอดมินรอรับโทรศัพท์ลูก
ย
รอรับโทรศัพท์
ไม่มี
ไม่มี
อะไรอยู่ข้างหลังอะ
อ๋อแอดมินบอกว่าไม่มี
ไม่มีไม่มี
อะไรอยู่ข้างหลังอะเอ้ย
ป้าบอกแอดมินมาเลยป้าพอที่ให้
มือซ้ายมือซ้าย อันนั้น
พระเจ้าโทรมาสั่งของ
เห็นแล้ว
แล้วก็ให้ Happy Birthday ลุงพลพร้อมมาเร็วให้มินหน่อยหอมแทนมีน้อยมีน้อย
มือขวามือขวา
มีน้อยมาหอมแก้มลุงพลเร็ว ถ้าหอมแก้มครั้งหนึ่ง FC จะซื้อคอลลาเจนคนละหนึ่งกล่องจ้า
อ่าหอมแก้มลุงกันเร็วเร็วเร็ว
หอมแก้มลุงเร็ว FC จะซื้อคอลลาเจน FC จะซื้อคอลลาเจนให้ลุงหนึ่งกล่องเร็วๆหอมแก้ม
หอมไหม
เออหอมแล้ว ผู้ใดบอกกัน ผู้ใดบอกกันซื้อเด้อซื้อคอลลาเจนหาเราเด้อหอมอีกทีหอมอีกทีได้อีกหนึ่งกล่อง โอ้จ้าหอมหอมก่อนหอมก่อน
หอมอีกทีหอมอีกทีหอมอีกทีเร็ว
หอมก่อนได้ได้หนึ่งกล่องเร็ว
เร็วลูก
โอ้แอดมินบ่หอมบ่ได้บ่ได้ขายละข่อยมื้อนี้
ของดีมีครั้งเดียวของดีมีครั้งเดียว
บ่มีอย่างเดียวเลย
ไปแล้วไปแล้ว
อ่าจะหอมไหมหอมไหมหอมไหมโอ้
โอ้ เอาหอมหอมแก้มลุงก่อนได้อะหอมแก้มลุงอะหอมแก้มลุงนะ
หอมลุงพลไหมหอมลุงพลไหม เออพ่อ
แกมึงคิดด้วย
อืม
ไม่ไม่ยอมนอน
ยังไม่กลับครับ ผมเย็นนี้ทานข้าวกับลุงช่างมั้งครับ ผม ผมไม่แน่ใจ
ใช่
อิสระ
ทานข้าวเย็นก่อนครับ
ทานทานข้าวเย็นก่อนนะครับผม ไม่มีเหรอ ไม่มี
เลี้ยงข้าวขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เดินทางมาร่วมงานครับยูทูบเบอร์ผู้ใดไปน้ำแน่
ไม่มี ไม่มีอยู่นั่นแหละ
เมื่อเลยบอก.